สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันเสาร์นะครับที่ 9 เดือนธันวาคม 2566 นะครับมาแล้วนะครับสำหรับสายโรเยนนะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับที่จริงตัว โรเยนนะครับจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับที่เข้ามาภายในร้านพิเนตออดิโอนะครับ เมื่อวานขายไปแล้ว 1 แท่นนะครับเป็นตัว V2 นะครับ L 2004 V2 ขายไป 1 แท่นนะครับเหลืออยู่ 1 แท่นนะครับตัวนี้ตัวหน้าใหม่นะครับตัวฟิลเตอร์นะครับจะเป็นลักษณะแนวตรงนะครับ สำหรับตัว V2 นะครับตัวนี้ โรเยนรุ่นใหม่นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับสำหรับโรเยนรุ่นนี้นะครับ V2 สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับหน้าใหม่ๆนะครับมีอยู่ 1 แท่นนะครับตัวบนสุดนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับ2ตัวบนจะเป็นตัวรุ่นเก่านะครับตัวหน้าตะแกรงมีฟิลเตอร์ตัวเป็นลักษณะหยักๆนะครับผมตัวนี้เป็นตัวรุ่นเก่านะครับแต่ใช้งาน ปกติทั้ง2แท่นนะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 ครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับโรเยน L 2004นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น V2 นะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับตัวนี้นะครับผมทั้ง2ตัวนะครับฝากไว้ด้วยกันเผื่อท่านไหนที่สนใจสายโรเยนนะครับตัวนี้ครับเสียงกลางข้างละ2ข้างละ3ได้สบายๆนะครับแล้วก็ขับเบสนะครับขับเบส channel ละ2ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ของดอกลำโพงนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับ โรเยน L 2004นะครับเป็นตัว สภาพสวยนะครับเป็นตัว V2 นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของ โดยรวมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านบนนะครับผมสภาพสวยๆนะครับฝากไว้ด้วยกันเผื่อท่านไหนที่สนใจตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,800 บาทนะครับตัวนี้อยู่ที่ 9,800 บาทนะครับ2บน2ตัวนะครับด้านล่างนะครับอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ 9,800 บาทนะครับฝากไว้ด้วยกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับสภาพโดยรวมสวยๆนะครับสำหรับตัว V2 นะครับตัวนี้นะครับผมนานๆจะเข้ามาทีหายากนะครับตัวนี้รุ่นนี้หายากมากนะครับนานๆจะเข้ามาร้านทีนะครับสำหรับตัวหน้า V2 ตัวนี้นะครับผมที่จริงมีอยู่ 2 แท่นนะครับอย่างละ 2 แท่นนะครับตัวนี้ขายไปแล้วเมื่อวานนะครับผมเช้านี้ผมก็เลยหยิบยกมารีวิวนะครับลง YouTube ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับสำหรับตัว L 2004 หน้าใหม่ครับแล้วก็หน้า ตัวเดิมนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ 9,800 บาทนะครับตัวบนนะครับผมมีอยู่1แท่นนะครับเดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม ด้านหลังเหมือนกันนะครับสำหรับตัวด้านหลังนะครับจะแตกต่างที่หน้าตาด้านหน้าซีรีส์นะครับผมแล้วก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับผมสองฝั่งซ้ายขวาเช่นกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวปรับบิดนะครับแบบบิด Stereo Parallel นะครับผมตัวนี้นะครับได้ทั้ง2ปุ่มนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ Input นะครับให้มาถึงเป็น3ขานะครับ XLR นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตัว jack phone นะครับมีในส่วนของสัญญาณ Output นะครับออกสู่ลำโพงนะครับมีแจ็คน้ำแดงมาให้นะครับผมฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับ L 2004นะครับทั้ง 3 ตัวนี้นะครับเข้ามาภายในร้านใหม่นะครับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 ครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ V2 นะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับผมจะเปิดในส่วนของการทำงานนะครับผม ครับผม งานปกตินะครับท่านไหนที่เอาไปขับเสียงกลางนี่สุดยอดนะครับท่านที่เคยใช้แล้วรู้ดีนะครับสำหรับ Royal L2004 นะครับผมขับเบสก็ข้างละ2สบายๆนะครับโป่งปั๊มนะครับผมฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าเป็น Power Amp มือ1มือ2นะครับมือ1ก็จะมีในส่วนของ Microtech MT 4800นะครับ 14,900 บาทนะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ AJ นะครับ VL 21นะครับมีอยู่ 1 แท่นนะครับสำหรับสาย อนุรักษ์ก็มีนะครับสำหรับ Modify ตัวเก่านะครับ ME 500นะครับ ME 300นะครับมีครบนะครับท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Power Amp Switching นะครับ Vatec นะครับ 3,600 VZ นะครับแท่นละ 14,000 บาทนะครับมีอยู่ประมาณ 3 แท่นนะครับท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ 2004 RMS นะครับมีครับผมมีอยู่ 1 แท่นนะครับแล้วก็จะเป็น Power Amp เอก Sound นะครับ 29,6,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ A 9000 รุ่น เอกซาวนะครับรุ่น A 9000นะครับ 26,500 บาทนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าเป็น NPE นะครับ C 1000 ก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมสินค้าอื่นนะครับไม่ว่าเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟยังอยู่นะครับสำหรับสายเครื่องปั่นไฟนะครับ 5.5 กิโลวัตต์นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้นะครับผม 9,500 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้ครับแล้วก็จะเป็น rack อลูมิเนียมนะครับ rack ตัวนี้น่าจะ 16U นะครับตัวนี้ติดล้อให้นะครับ 3,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ Stabilizer นะครับของ Modify นะครับ 2,000 บาทนะครับตัวนี้ไม่รวมจัดส่งนะครับค่าขนส่งก็ตามระยะทางนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Modify นะครับ เป็น Stabilizer นะครับ PC-102 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น Step Down นะครับ 60 แอมป์นะครับของทองแดงนะครับสยามนีออนนะครับ 60 แอมป์นะครับตัวนี้ ท่านไหนสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับไม่ว่าเป็นตู้ PS นะครับ 12 นิ้วนะครับใบละ 1,300 บาทนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสำหรับตู้ PS นะครับ ผมฟิลเตอร์ให้สวยๆนะครับสำหรับ PS 12 นิ้วมีทั้ง2 12 นิ้วแล้วก็ 15 นิ้วนะครับสำหรับตู้ PS นะครับ จะให้ชม 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 15 นิ้วนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับสำหรับ 15 นิ้ว เราจะเป็นตู้เบส 18 นิ้วมือ2นะครับตู้ละห่ำนะครับเหลืออยู่ 4 ใบนะครับตู้ละห่ำ W85 นะครับเหลืออยู่ 2 ใบนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับตัวนี้ก็ 1,800 บาทเช่นกันนะครับสำหรับตู้ละห่ำนะครับท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็น mix นะครับผม มิกเซอร์นะครับของทาดานะครับมี 8 ช่องแล้วก็ 6 ช่องนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น <coughs> แหลมนะครับผมแหลม 750 นะครับตูดแหลมนะครับตัวนี้ตูด unit นะครับตัวละ 1,400 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับตัวแหลม 750 นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ดอก 18 นิ้วนะครับมือ2นะครับ ก็พอมีให้ พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น 15 นิ้วโครงปั๊มนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับสำหรับ 15 นิ้วโครงปั๊มนะครับราคาถูกๆนะครับหลักร้อยนะครับสำหรับตัวโครงปั๊มนะครับ400 500นะครับแล้วก็ถึง 800นะครับสำหรับโครงปั๊มนะครับ15 นิ้วนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ ส่วนนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับท่านไหนที่ เครื่องเสียงมือสองนะครับไม่ได้ใช้งานก็เอามาแลก return ได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ 18 นิ้วนะครับ18 นิ้วPR นะครับทำนะครับก็มีนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับทำ 1,200 บาท นะครับตัวนี้อยู่ที่ <coughs> ดอกละ 2,500 บาทนะครับดอก PR 40 มิลนะครับแม่เหล็ก 2 ชั้นนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ดอกละ 3,500 บาทนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเล็กลงมานะครับตัวนี้ตัว 30 มิลนะครับแม่เหล็ก 1 ก้อนนะครับตัวนี้ 1,200 บาทเช่นกันนะครับตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ 3,000 บาทต่อดอกนะครับท่านไหนที่ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่ ยังมองหานะครับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับเอาไว้เปิด ช่วงปีใหม่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ